ก็สวัสดีด้วยครับผมแล้วสวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพา ทุกคนมาเอ้ามืดมาก ที่ผมก็จะพาทุกคนมาดูที่ห้องที่ผมจะรีโนเวท หรือว่า จะทำเป็นห้องที่เกี่ยวกับถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ คือข้างบนบ้านผมมันร้อนมากมันเป็นบ้านไม้เนาะ คือเป็นห้องแบบเนี้ยมันมืดมากเดี๋ยวลองเปิดไฟก่อน ปึ๊บประมาณนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนู่นนี่นั่น คือเป็นปลั๊กของยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับมืดมาก กำลังคิดอยู่ว่าจะทำห้องไว้ถ่ายคลิปดีไหมแต่ว่าก็ต้องรอ หลังจาก สงกรานต์นี้นะครับเพราะว่า เขาจะให้ เขามีคนจะก็คือลุงผมแล้วก็คนอื่นเขาจะมา เที่ยวนะครับกลับจากกรุงเทพมาเที่ยวบ้านนะครับก็ ต้องรอให้เขา ผมก็จะว่าจะรีโนเวทใหม่ตรงนี้ก็จะเป็น รูปของย่าผมนะครับย่าที่ถ่ายไว้ดูเล่นนะครับ แล้วนี้ก็เป็น ผมเคยทำเอานี้มาติดไว้นะครับเอานี้มาติดไว้ตอนนานแล้วทำคลิปอยู่ แล้วก็คลิปนั้นก็ได้ลบทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็เรามาเริ่มต้น คลิปใหม่มาเลยเนาะ ก็จะทำห้องนี้นะครับแล้วก็จะเอา ตรงนี้ก็จะเอาเป็นหาแล้วมาปิดหน้าต่างมันมืดนะครับแล้วก็ทำห้อง อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะใส่แผ่นซับเสียงด้วยนะครับถ้ามีเงินก็ ใส่แล้วก็จะน่าจะขนตู้ออกไปด้วยแล้วก็จะหาที่ไว้ตู้ใหม่ ตรงนี้ก็จะทำเป็น ตู้ออกไปแล้วก็ทำเป็นห้องแบบ ตรงนี้ก็จะจัดคอมอะไรแบบนี้ถ้ามีงบนะครับก็จะติดอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็เลยมาถ่ายให้ดู คร่าวๆว่าผมจะทำห้องนี้เกี่ยวกับถ่ายคลิปก็ต้องรอดูก่อน น่าจะเอาทีวีนี้ออกไปแล้วก็จะเอาของจัดห้องใหม่ ทำใหม่แล้วก็จะถ้ามีงบประมาณก็จะ ติดแอร์ด้วยนะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังทำงานอยู่ก็ร้อนมาก คือห้องนี้ร้อนมากเดี๋ยวผมขอออกไปก่อนแล้วก็จะ ถ้าวันไหนผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกแล้วผมจะมาถ่ายให้ดู ผมออกจากห้องก่อนคือบ้านผมร้อนมากเป็นฤดู คือเข้ามีนาเมษามันก็ร้อนมากเลยนะ แล้วก็มันร้อนมากก็เลยจะเลยมาทำคลิปให้ดูว่าว่า จะมาทำห้องเกี่ยวกับถ่ายคลิปแล้วก็ เร็วๆนี้ผมอาจจะซื้อไมค์นะครับ ซื้อไมค์อะไรนะที่มันเป็นเกี่ยวกับพวก cast เกมอะไรแบบนั้นผมไม่รู้ว่าไมค์อะไรเนาะ ผมก็จะซื้อมาแล้วก็จะ เอาไว้มาพูดมันจะเสียงชัดขึ้น เป็นคลิปเกี่ยวกับแนะนำแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผมถึง1,000 sub แล้วก็100 sub 1,000 sub นะครับเพื่อจะมา renovate ห้องนี้กันแล้วก็ถ้ามีเงินนะครับก็จะ renovate เร็วๆนี้แล้วก็จะซื้ออะไรมาไว้ในห้องนี้ก็จะทำเป็นห้องเกมห้องนอนไปในตัวแล้วก็จะ เก็บเสียงแบบนี้แล้วก็อะไรติดแอร์นะครับก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยเดือดร้อนมากเลยครับทุกคน ร้อนมากไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันคลิปนะครับ ไม่มีคลิปจะลงเลย